ได้รองเท้าแตะหัวโตทรงสปอร์ตมาใหม่ทุกคนคือดีไซน์อย่างสวยอย่างจึ้งบอกเลยว่าใส่แล้วนะครับออกมาดูดีเลย ให้ดูใกล้ๆอีกทีเพื่อนๆดีไซน์รองเท้ารุ่นนี้นะครับคือสวยมากๆ มีรูระบายอากาศมาให้ด้วยนะทำให้เท้าของเราไม่เหม็นไม่อับชื้นพร้อมปุ่มกระจายน้ำหนักนะครับทำให้ฝ่าเท้าของเราไม่รับภาระหนักจนเกินไป รุ่นนี้นะครับผลิตจากวัสดุโฟม อี วี เอ นะครับมันจะมีน้ำหนักที่เบาใส่ไปแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่เลยแถมมีความนุ่มนิ่มด้วยนะครับใส่แล้วสบายเท้าใส่นานๆยืนนานๆเดินนานๆไม่เจ็บส้นไม่เจ็บเท้าใครที่เป็นรองช้ำเอารองเท้าแตะรุ่นนี้ไปใส่ได้เลยแล้วที่ผมชอบอีกอย่างนะทุกคนตัวพื้นรองเท้าตรงนี้นะครับเขาสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ทำให้ไม่มีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียสะสมในรองเท้าของเรานะครับรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับไซส์สามสิบเจ็ดจนถึงสี่สิบสี่แถมวันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นเปิดตัวด้วยนะปกติราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวันนี้เหลือแค่สามแบงค์แดงมีทอนเดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะทุกคนไปจิ้มเลือกสีเลือกไซส์กันได้เลยครับ